ทุกคน big win เว้ย หมุนไม่กี่ทีเองนะ เข้า big win แล้วอ่ะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Sugar Channel นะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บ Lucky 369 ออนไลน์นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นคร่าวๆของทางเว็บเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราเล่น bet ที่180 บาทนะคะทุกคน โอเค หมุนกันเลยเนาะเกมนี้เป็นเกมใหม่ของค่าย PG เลยนะคะทุกคน
Okay.
เขาว่าเกมใหม่มันต้องดีนะ แต่เรามาดูกันว่ามันจะดีไหมนะ ได้810 บาทนะคะ โอเค 54 บาท เดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคน ไม่เข้านะ ทุกคน big win เว้ย หมุนไม่กี่ทีเองนะ เข้า big win แล้วอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทุกคน 8,100 บาทนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ